สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเอมิกาลำเพลิน Official นะ
ละว่ามีทั้งจากการโมมา
เอาอันนี้อยู่
มันไหล
อยู่กับช่องมานะลำเพลิน Official
ประชาชนชาวไทยท่านนี้ตายจากละวัน
พระปิ่นแก้วกำลังจะออกลูก
ถึงนี้เตือนขึ้นบ้านแล้วยามพวกนางกิน
พักพัก แป๊บ
ออกฉากแล้ว
และอย่างไรดี
นึกว่าจะบ่ได้ออกแล้วเนาะ
จันมีที่ล้างที่สิ้น
มื้อนี้ก็ตื่นเต้นคือเก่าได้มื้อที่สองก็ได้
บ่มีวันนอ อาศัย
เพราะว่าคนยังเหลือหลายไง
วันนี้ได้ออกฉากสุดท้ายพอดี
และบ่มีไฟฟ้าลกออกจากบ้านมันใด และบ่มีไฟเลี้ยงไว้
ลานางเอ๋
ทาง ผมด้านต่างๆเดละน้อง
ย
และมีที่ลาคงแตกบา
ท่านได้ยินเนอเสียงอาย
งโอ้
มื่อนี้มื่อนี้ใส่สุดสีทอง
ย และมีที่ลาคงแตกมาเป้านี่ ว่าแน่นอนอ่อนซ้อนเด
เอา
ได้บ่ชุดเนี่ย
โอ้
ได้
ชุด
ยละนาง
เอานึกว่าทายสองสอง
เอาเมมเต็มมาเนี่ย โอ้เป็นยังไทยแค่น้องไทยแค่ซองน้องมันอะ
กูโว้ยกูโว้ย
สิมาโวยวายหาบ่แสงของดาวอย่างเพคะเสด็จพี่ ใส่ว่าเก่งนักเก่งหนาเพคะ เก่งทั้งพ่อเก่งทั้งลูก ทหารก็คือกัน กินข้าวสุกเปลืองข้าวสาร
น้องนางท่า
มาแล้ว
สิว่าพี่ว่าไงได้จังไหน ลูกจังว่าตอนนี้นะคะซึกว่าไปชิดเมืองแล้ว อาศัยทหารก็บ่ได้ย้อนใครสิว่าเราซอยกับบ่มีสิว่าพี่คุณได้จังไหน
เอ้ยแม่ละเสด็จพ่อเสด็จแม่ก็อย่าว่าแต่เสด็จพ่อหลายอีกอย่างหนึ่งนะลูกสิบอกสุฟัง ยักษ์โตนั่นน่ะ หนังเหนียวซะเหลือเกินพะยะค่ะทหารเสนามาทั้งหลายนี่ฟันแท่งจังไดกับฟันบ่เข้า ลูกว่าเนี่ยจักหน่อยเนี่ย เฮาทั้งหมดเนี่ยต้องกลายเป็นอาหารของยักษ์ตัวนั้นแน่นอนพะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ไม่ใช่นี่พระปิ่นแก้วอยู่พี่ ก็ไม่ยังดอก
เสด็จพี่ปิ่นทองเพคะ คันแม่นเสด็จพี่ย่อมที่สิไปขอร้องคนผู้นี้ให้มาซอยหม่อมฉันนี่รับรองว่า บ้านเมืองเฮาปลอดภัยแน่นอนเพคะเสด็จพี่
คนโบราณก็โบราณกันละน้องหลาฮะ
คนผู้นั้น เอื้อยสอยสุวรรณเจ้าจำได้บ่ว่าเอื้อยแก้วน่ะ บอกให้เฮาสองคนเก็บเรื่องนี้เป็นความลับก่อนที่จะเอาเฮามาถวายให้กับพระปิ่นทองนั่นเด้ โอ้แม่นเนาะเอื้อยสุวรรณ
แก้วนั่งจูงลูกน้อย เข้าสู่ดอกในวัง
เขาสิจังไดดีบัดนี้พะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เขาโศกันเสียงดัง
ห้องจึงบอกจึงกัน
เรื่องหยังบ่ทันหู มายืนดูอยู่ในท้องพะโลงของมาดันทาง
เอ้า
คอยพาลูกดอกลงนั่งบักลานั่งลง
ที่หน้ามามาอย่างนี้
คอยพาลูกดอกลงนั่งหน้าบัลลังก์แล้วจังตา โอ้ยผ่านบ่ แม่นดาวตา
ไม่เลย
น้องควันฟัง เอ้ ยโอ้ยนาโอ้ยนอละนา ถวายบังคมพิฆาเสด็จพ่อถวายบังคมพิฆาเสด็จแม่ อุ้ยเสด็จพี่
เออ เศร้าแน่
เอา บ่คิด
มาอย่างบ่หูจักเวลาเวลาเนี่ยฮะ
เอาก็คิดหอดเสด็จผัวเนาะพี่คะ
สิมากินหอดอย่างยามนี้ผู้ว่าเกิดยังขึ้นเนี่ยฮะ
เอาเกิดเรื่องยังบ่บอกบ่รู้นี่เนี่ย
โอ้ย
อุ้ย
ตอนนี้น่ะยักษ์มาบุกเมืองเขาหมดแล้วยางมาสิยักษ์สมพอสมจับกินเนาะเฮ้ย
ปิ่นทองให้ปากเจ้าเว้าลูกหลา
อุ้ย ย่านยังภาษา แม่นี่เสด็จแม่ภาษายักษ์สิไปย่านมันยังอุ้ยภาษายักษ์กับไม่ ไปแต่ย่านจักเม็ด
มายังบ่เนี่ยฮะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่แก้วกับแค่เสี่ยวลูกไส้ของพระปิ่นทองมาฝากไว้กับเสด็จพ่อเสด็จแม่เสด็จ
โอ้ สิมาลูกไส้ยังฮะ กูกับมึงเนี่ยยังไม่ทันได้นอนกันพ่อเถื่อต้องหอมแก้มยังเป็นขี้หมูอยู่ว่าสันปาดโท
เสด็จพี่ เสด็จพี่คือว่ามาหมาแบบนี้พี่คะ
ห่วย
อุ้ยนอนด้วยกันจะเทือแล้วมึงดูอีแม่จะเป็นคนคนเรื่องไงจะเป็นประสาทเสื่อม ให้บอกว่าพี่คะว่านอนจะเทียพระองค์
คนมาบอกดิ โอ้ยบอกกับมึงนี่เสียหาเสียสิบอีหลี
เอี้ยววะ
มายังก็ว่า
เอา บอกคะ บอกสู้เสด็จปู่เสด็จย่าฟังให้บอกได้ลูกว่าไปจังไหนมาจังไหนเป็นไผลูก
มันคือตาหักแต่ละเสด็จแม่
ถวายบังคมผู้ข้า ผู้ยาผู้ทรงศักดิ์
มามา
พระปิ่นทองบิดา
ลูก
ลูกกลับลงเดือตุงเบือง
อ๋อ วางสันเนาะบัดนี้เนาะ
ละขออย่าคืองพระไทยทาน ปิ่นแก้วนี่เป็นล้านจริงแท้หนอคือว่า
นาคือกันนาคือกัน
ทอง
ธรรมลงนี่นะ พอปิ่นทองมอบให้มาดาไว้
ก็น่าคุ้นๆเสด็จแม่
เป็นพยานโอ้ยเดนอโอ้ ยโอ้ยนันนา
เสด็จพี่
หมายความว่าจังไดฮะ
เสด็จพี่จำแหวนธรรมะวงนี้ได้บ่พี่คะ
ฮะ
เสด็จพี่เคยให้แก้วไปได้พี่คะเสด็จพี่
เอ๊ะ ถ้ามาลงวงนี้
ปิ่นทอง แม่สิมีหลานแล้วบ่ลูกหลา
เสด็จแม่ไปคะ ถ้ามาลงวงนี้นะ ลูกได้มอบให้กับแก้วมณีเมียสุดที่รักของลูก
เออ
แต่ว่านี่อีแก้ว อีนามา
จ๊ะ
หมายความว่า
ว่า
มึงไปขาแก้วมณีเมียของกูเป็นบ่
อุ้ย
แล้วเอาเด็กน้อยผู้นี้มา กับแหวนต้องลงวงนี้มา
อุ้ย
เผื่อมาตู้เป็นลูกของกูมาหลอกกันซ้ำกันของเสด็จพ่อเสด็จแม่บ่ฮะ
ดูดูจังไหนมันโดนออกจากตรงนี้ไหม
โอ้ย
บอกคือแท้
ปิ่นทอง
เสด็จแม่
เออ
พระบรมวงศ์นี่
พระปิ่นแก้วหัว
ลูกได้มอบให้กับแก้วมณีและก็สัญญากันไว้ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดหรือเด็กน้อยคนไหนใส่พระบรมวงศ์นี้แสดงว่าผู้นั้นคือลูกของปิ่นแก้วเองพะยะปิ่นทองเองพะยะค่ะ
แสดงว่านี่คือหลานของแม่แม่นบ่ปิ่นทอง
แม่เราพะยะค่ะเสด็จแม่
ว่าโตพี่คะ
ล่าสุดลงซื้อเจ้าของแล้วอะ
แต่ว่าเป็นของคู่หลานมาไทย
หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูทีเดียวปิ่นทองแม่ดีใจเหลือเกินลูก
แต่ว่า คันเป็นลูกครับลูกก็เอาตั้งเด็กหน่อยเด้อลูกว่าแก้วนามาเด็ดขาด
อุ๊ยเต็ง
ถือว่าเต็งอย่างไม่ได้เต็ง
เต็ง
เอาละเอาละแก้ว
พี่คะ
เมื่อนี้นะให้เจ้ากลับไปก่อนส่วนลูกของเจ้าน่ะฝากแม่กับพ่อไว้ก็ได้เด้อแก้วเด้อ
ได้พี่คะแท็กซี่ได้ไหมเสด็จยาใจดีแต่สันแก้วก็ฝากลูกไว้กับเสด็จยาเสด็จปูในเด้อพี่คะเบิ่งในเด้อพี่คะเดี๋ยวแก้วมาใหม่
ว่าไปตอนนี้ปีหนาพอแห้งแล้ว
เสด็จพี่เมื่อนี้เสด็จพี่ดูถูกแก้วไหมเนาะเดี๋ยวเสด็จพี่เสด็จหูเอียงเสด็จพี่มันเสียใจเสด็จพี่ไม่ต้องมางอแก้วนะพี่คะ
โอ้ย บ่มีวันเสียใจดอกแก้วเอ้ยไป
เฮ้ย
โอ้ย
ดีแม่ยังศูนย์แล้วมาเป็นศูนย์ละทีบัดนี้นะ
มีเสด็จกับพี่
หมายความว่าอะไรเนี่ยเป็นหลานของเราเนี่ย
เออ
เขามีหลานแล้วเว้ยค่ะ
ซื้ออย่างก่อนน้องหลา
มองฉันดีใจเหลือเกินไหมคะเสด็จพี่
เออลูกหลาน
เสด็จแม่ปิ่นแก้วคือตาหักคือรอคือปิ่นทองแต่
นะ
พอคิดเองก็เลยเนี่ยหน้ามันคล้ายกันกับปูขนาดเลย
ว่าสร้างแย่เขาอยู่
แต่ยังว่าเอ๊น้องสายสุวรรณแสนสุดา
เพคะเสด็จพี่
ที่น้องว่าไว้เมื่อกี้ว่าคนที่สามารถปราบยักษ์ตัวนั้นได้คนผู้นั้นคือผู้ใดกันน้องหลา
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่คนผู้นั้นก็คือไอ้แก้วนามานี่แหละเพคะพระองค์
ฮะ
แก้วนามากับแก้วมณี
เป็นไปได้ไง
เป็นคนคนเดียวกันเพคะเพิ่นแปลงร่างเป็นชายหนุ่มไปรบกับพระบิดาของหม่อมฉัน
คนจะเป็นอีหยัง
ซอยเสด็จพี่ปิ่นทองออกมาจากเมืองยักษ์แก้วนามากับแก้วมณีก็คือคนคนเดียวกันเพคะพระองค์
มันเป็นความจริงบ่น้องหลา
แม่นเพคะพระองค์ต้องเฝ้าไปขอร้องไอ้แก้วให้มาซอยบ้านเมืองเฮากันเพคะพระองค์
แม่ว่าแล้วตัวปิ่นทอง
ลูกยังมาได้เสื้อดอกแต่ว่าตอนนี้เสียวจังไดดีพะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ปิ่นทองน่ะต้องไปตามพ่อแก้วมาซอยบ้านซอยเมืองในลูกหลา
โอ้ย
ต้องทำตามที่น้องเขาเอาแต่ส่วนพ่อเนี่ยพ่อขอยุ่งเกี่ยวเด้อ
เอาเสด็จพ่อก็ได้
ให้เป็นต้นเหตุกับผู้นั้นเป็นผู้ไปแก้และส่วนพ่อเนี่ยจะพาหลานไปเที่ยวโลตัสไปที่นี่
เสด็จพ่อ ฉลาดบ่มีผู้ใดทอเลยเรื่องเอาตัวรอดนี่
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยพี่ต้องเองก็จ้างจะเอาหนาไปไว้ใส่
เอาไว้หมองเก่านั่นละ
ไปกษัตริย์เชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่เขาพักผ่อนพะยะค่ะ
พ่อพักผ่อนเด้อลูกหลานเด้อ
เดี๋ยวลูกสิอยู่กับปิ่นแก้ว
แก้ปัญหาเอาเองเด้อ
เดี๋ยวสิแก้ปัญหาเองเสด็จพ่อปาลูกหลานสิพาไปเที่ยวโลตัสฝากไว้น้ำได้พี่น้องเด้อลูกใต้เป็นทองเอกปิ่นแก้วรับบทโดยพระเอกหนุ่มมานะเพชรบ้านแพงครับ
ลานางเอ๋ยท่านได้ยินเสียงอายตามสายลมวอนวีวอนฝากให้หนูบางอ่อนผู้สาวผู้ตัวหน้ามาเป็นเพื่อนดอกของใจและขอขอบพระคุณเจ้าของดวงดอกไม้มอบให้พี่ใจลายพร้อมกับพวงมาลัยพี่บ่ลืมเด้อเด้อน้องแฟนที่เอามาของแฟนใจให้พี่ทุกราตรีพ่อพ่อน่าอยากมาเยี่ยมดอกเรือสองฝากเสียงลำมอบแด่น้องน้องแด่น้องจากพี่เป็นของขวัญเป็นสำนวนความจริงที่กันกองมาเบาขอบูชาดวงใจเจ้าที่เคยเอาใจซอยคอยโซโซกาเมอให้ลำไอได้โด่งดังลาน้องสาวให้น้องรับรู้บ้างว่าตัวพี่คะนิ่งหาฝากตามสายลมมามอบส่งแฟนแทนของเออตอนน้องมานะพี่รักแพงสวัสดีพี่น้องครับร่วมกันขอซอยกันนะครับเด้อเสียงวอนฝากลมมาแฟนๆจ๋าผมขอบคุณมาลัยพวงนั้นหอมกลุ่นที่ท่านการุณยืนส่งให้ผมกินหอมชื่นใจผมยังเก็บไว้คอยดมของฝากจากทุกชมรมที่มอบให้ผมไม่บ่ลืมพระคุณอบอุ่นไปเลือนอายยิ้มทั้งน้ำตาเพราะความเชื่อใจรางวัลที่ผมนั้นได้คือความจริงใจจากแฟนทุกคนฝากเสียงกราบลงแทบตักมอบแด่แฟนที่รักทุกแห่งทุกคนที่มีความเมตตาเชียร์ผมมาเป็นคนมากล้นยังรักคิดถึงทุกคนผมมานั้นใจขอขอบคุณแฟนแฟนแฟนสวยเดือไว้บ่ปล่อยแฟนสวยเดือไว้บ่ปล่อยเสยเป็นตัวหลอกเติม น้องผู้เทียยังอ่อนเพลียน้องตรงในของเขาจะก็เสียหาส่งมาเป็นเพื่อนเป็นพวกผมมรสุมมาฟังจะมาน้ำกับอายจะมาเป่าตัวยำจุดในน้ำไหลเลือนลงไปขอตอบแทนมาได้ส่งไปถึงการโดยแอบคนนำพาลูกสาวนาหนุ่มนักลอนจากบ้านมันนกเร่ร่อนได้สัญจรเข้าสู่วงการจากสกลบ้านเกิดนี้ตะเลิดแสนทรมานโชคดีที่แม่สงสารได้โอกาสสมความตั้งใจไปได้ดีโอกาสดีเงินมีกำลัง บ่อยากเด่นอยากดังสิ่งที่หวังคิดการก่อนมาลูกยังดีที่แม่มีเมตตาหากคนดังของฟ้าบ่ก็สัญญาจะไม่ลืมพระคุณ มันแรงไอ้เทใจใจต้องมันแรงไอ้เทใจใจต้องเมียจะจับมีน้องแค่น้องอยู่ยังคือโนบ่ได้ไหนนั้นคนจะไปคนมาส่งมาใส่น้องจะถูกไปเป็นแต่ไปเด้อไปทุกวันเป็นแต่ไปเด้อไปทุกวันบ่ยังนอนก็บอกเริ่มใดบ่มีที่บ่สิ้นที่สะเทือนมาฟังหากไม่มีชีวิตที่บ่ลืมพระคุณท่านบ่ลืมพระคุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ